สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องพิมพ์บัตร MAGICARD รุ่น 300 NEO ครับ รายละเอียดของเครื่องพิมพ์บัตร MAGICARD รุ่น 300 NEO เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวเครื่องพิมพ์บัตร สิ่งที่เราจะแถมมาในกล่องก็คือสาย AC 3 ชนิด 3 แบบให้ลูกค้าเลือกใช้นะครับ แล้วก็จะมี USB สำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับแปลงไฟนะครับ แล้วก็จะมีของแถมที่ให้มาในกล่องอีกก็คือจะมีบัตรแถมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีริบบอนสีแถมมาให้ 1 ม้วนนะครับสำหรับใช้งาน ตัวเครื่องด้านหน้าจะประกอบไปด้วยหน้าจอสำหรับแสดงผลสถานะการทำงานของตัวเครื่อง แล้วก็จะมีปุ่ม on off มาให้ แล้วก็จะมีกล่องสำหรับรับบัตรที่พิมพ์เสร็จแล้วจะตกลงมาที่ด้านหน้า ตัวกล่องรับบัตรด้านหน้านะครับจะสามารถจุบัตรได้อยู่ที่ 70 ใบนะครับตัวกล่องด้านหน้านี้ ส่วนกล่องใส่บัตรเนี่ยจะรองรับบัตรได้อยู่ที่ 100 ใบสำหรับวิธีการใช้งานตัวเครื่องก็ง่ายๆครับก็ใส่ ตลับสำหรับรับบัตร แล้วก็กล่องใส่บัตรเชื่อมต่อ USB ผ่านพอร์ตด้านหลังนะครับ ด้านหลังเครื่องเนี่ยจะมีพอร์ต USB อยู่นะครับ ก็เชื่อมต่อได้เลย ก็เชื่อมต่อทางพอร์ต USB นะครับช่องนี้ ส่วนวิธีการใส่ริบบอนเนี่ยก็คือกดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับปึ๊บตัวเครื่องจะเด้งขึ้นมา วิธีการใส่ริบบอนสีนะครับเริ่มจากตัวนี้เป็นริบบอนสีนะครับวิธีการสังเกตว่าตัวไหนเป็นริบบอนสีเนี่ยตัวข้างกล่องเนี่ยจะเขียนว่า YMCKO เป็นสัญลักษณ์ของริบบอนสีนะครับส่วนตัวเนี้ยพิมพ์ได้ 300 หน้าต่อ 1 ม้วนนะครับวิธีการใส่ก็คือแกะกล่องมานะครับจะเป็นริบบอนฟิล์มแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะมีสีบอกวิธีการใส่อยู่ก็คือสีน้ำเงินอยู่กับสีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวอยู่กับสีขาวนะครับ ใส่ริบบอนเรียบร้อยแล้วปิดฝา เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นตัวกล่องใส่บัตรสำหรับการพิมพ์นะครับ วิธีการใส่ก็คือนำบัตรเปล่าที่แถมมานะครับใส่เข้าไปในกล่องแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในตัวเครื่อง นี้นะครับเราก็ทำการสั่งพิมพ์ได้เลยสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านข้างนี้เลย สำหรับวันนี้POSPAK สวัสดีครับ